สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาสอนวิธีการส่งลิงก์นะคะของ ไอ จี ของเราเนี่ยให้กับเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือว่าแอปพลิเคชัน Facebook หรือว่าในแอปต่างๆนะคะ จะมีวิธีการส่งยังไงนะคะ ในกรณีที่เพื่อนขอ ไอ จี นะคะ แต่ว่าเราถ้าสมมติว่าเราให้ให้ชื่อ ไอ จี ไปแล้วเนี่ยเพื่อนไม่สามารถค้นหาได้นะคะ แต่ว่าถ้าค้นหาในลิงก์เนี่ยสามารถหาได้เลย จะมีวิธีการยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้ามาไปที่หน้าหลักค่ะ แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดนะคะ ให้เลือกแชร์เพื่อนทางนะคะ ก็จะมีปุ่มที่ให้เราแชร์ให้เราคัดลอกนะคะ แล้วก็เขาจะให้เราเลือกข้างล่างเลยว่าจะส่งไปที่ไหน ส่งไปที่ ไลน์ หรือว่าส่งไปที่ Facebook นะคะ ถ้าเราต้องการส่งไปที่ ไลน์ เราก็ทำการคัดลอกนะคะ สมมติว่าในกรณีที่เพื่อนของ ไลน์ เราเนี่ยไม่ได้ขึ้นมา แล้วก็ทำการคัดลอกแล้วก็ไปที่หน้า ไลน์ ค่ะ ทีนี้พอไปที่หน้า ไลน์ เจอเพื่อนที่เราต้องการจะคัดลอกแล้วเนี่ย ก็เลือกเพื่อนนะคะ แล้วก็ทำการกดค้างไว้แล้วก็วางค่ะ จากนั้นเพื่อนก็จะสามารถค้นหาเราใน ไอ จี นะคะ เจอชื่อเรานะคะ โดยที่ชื่อซ้ำในกรณีที่มีชื่อซ้ำเนี่ยก็จะไม่ไม่เป็นปัญหาในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใครกำลังมองหาวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้นะคะ สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปเลยนะคะ คลิปต่อไปอยากให้คุณครูน้ำฝนทำเกี่ยวกับอะไรก็